ครับก็สวัสดีทุกๆคนเช่นเคยนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับช่วงตอนเย็นของวันนี้นะครับโอเควันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆไปดูนะครับสำหรับตำนาน สาม ทีมด้วยกันนะครับที่จะมาในวันพฤหัสบดีนะครับผมว่ามีใครกันบ้างและก็แต่ละตัวเนี่ยโหดแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ เอฟ ซี Barcelona นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลนะครับโอ้โหมากันยกใหญ่เลยนะครับสำหรับ Iconic Moment ก็เรียกได้ว่าเก็บ coin ไปได้เยอะเลยนะครับเขามาตาม coin เขากลับนงเขาแจกแล้วเขาก็แบบ ปล่อยให้เรา <laughs> นะครับเราก็ต้องเอากลับให้เขาแล้วแถมเราต้องเติมอีกนะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมถือว่าเป็นความคุ้มนะผมขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการนักเตะ iconic ตัวไหนนะครับแล้วก็เราเอามาใช้อะไรนะครับผมก็แล้วแต่เราเลยนะครับเราจะเปิดไม่เปิดอันนี้มาดูคลิปกันนะผมว่ามีตัวไหนที่น่าจัดน่าเปิดนะครับผมมาดูกันซิค่าพลังเวลตรงเวลตันนะครับผมตันกันที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับมาเริ่มกันเลยครับที่คนแรกนะครับผมคนแรกเนี่ยผมก็จะเป็นนักเตะจาก เอฟ ซี Barcelona นะครับผมก็มาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบสี่นะครับสำหรับริวาโดนะครับตันที่ เก้าสิบแปด กันเลยทีเดียวอันนี้คือ boost แล้วนะผมถ้าไม่ boost เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับค่าพลังที่โดดเด่นของริวาโดนะผมก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับเลี้ยงบอลได้ดีมากผมเก้าสิบเก้าไม่ว่าจะเป็น ball control dribbling นะครับการเข้าสกัดบอลยากอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ kicking power นะครับเก้าสิบห้า แล้วก็ลูกปั่นโค้งนะผมอ่า physical อ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่สิอ่าลูก set piece taking เนี่ยผมอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับแล้วก็ลูกโค้งที่ แปดสิบแปด อันนี้ริวาโดเล่นเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะผมเก้าสิบแปด นะครับแล้วก็ยังเล่นเป็นปีกได้ด้วยนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับสำหรับริวาโดนะครับอันนี้ก็น่าจัดมากๆเลยนะครับคือ skill ครบและก็เรื่องของค่าพลังก็ค่อนข้างสูงในผมสำหรับริวาโดเนาะโอเคตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งในผมจากบาร์เซโลนานะครับไปต่อกันที่คนที่สองครับของบาร์เซโลนาก็จะเป็นคนนี้เลยคนที่สองก็จะเป็นเดียโก้นะครับผมเดียโก้ก็มาด้วยค่าพลังนะครับผมเก้าสิบสองนะครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบหกเนี่ยผมก็เป็นกองกลางอีกตัวเลยที่น่าจัดน่าเปิดมากๆเลยนะครับทุกคนอันนี้เมื่อ boost แล้วผมถ้าไม่ boost ก็อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับค่าพลังที่โดดเด่นของเดียโก้นะผมก็จะเป็นในเรื่องของ ball control นะผมเก้าสิบหก drop pass ในผมบอลสั้นอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับหลักๆก็จะเป็นพวกอ่า skill ในการบุกนะครับ attacking บอลอ่า dribbling นะครับ dribbling ไม่ใช่บอลสิ dribbling บอลสั้นบอลยาวนะครับผมสำหรับอ่าเดียโก้ก็เป็น เอ เอ็ม เอฟ อีกตัวนะครับที่เป็นตำแหน่งเดียวกันกับริวาโดนะครับอันนี้ก็ถ้าเปิดได้เนี่ยน่าจะไปเป็นหน้าคู่ด้วยกันนะครับสำหรับริวาโดน่าจะ work นะครับผมก็โหดพอใช้ได้เลยนะครับสำหรับเดียโก้เนาะโอเคเราไปต่อกันที่คนที่สามครับคนสุดท้ายของบาร์เซโลนาเป็นใครมาดูกันซิคนสุดท้ายเนี่ยผมก็จะเป็นคลายเวิร์ดนะครับผมคลายเวิร์ดก็มาด้วยค่าพลังผมเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ตันที่ เก้าสิบเจ็ด กันเลยทีเดียวโอ้โห คือโหดจัดมากๆนะครับเมื่อปีที่แล้วผมไคเวิร์ดยังเป็นบอลทองอยู่เลยนะครับผมสำหรับตัวที่เป็นตำนานบอลสีทองนะครับผมค่าพลังที่โดดเด่นนี้ครับสำหรับไคเวิร์ดก็จะเป็นในเรื่องของการจบสกอร์นะครับ finishing เก้าสิบเก้า นะครับ heading เก้าสิบหก jump อยู่ที่ เก้าสิบแปด แล้วก็ physical contact นะครับผมคือมีความแข็งแกร่งมากเลยนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบแปด เช่นกันนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเรื่อง speed ก็จัดจ้านในย่านนี้นะผมอยู่ที่ แปดสิบห้า แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วสักเท่าไหร่นะผมก็ต้องหาจังหวะดีๆนะครับสำหรับไคเวิร์ดเพื่อที่จะแทงทะลุอะไรแบบนี้นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น ซี เอฟ นะผม เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เอส เอส แปดสิบเก้า เอ เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้นะผมเป็นกลางรุกอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับถ้าให้เรียงก็จะเรียงจากเดียโก้นะผมต่ำสุดก็จะเป็น เก้าสิบหก นะครับแพทริกไคเวิร์ดเนี่ยผมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นริวาโดในผมที่หัวสุดในแพ็คของบาร์เซโลนา Iconic นั่นเองนะครับโอเคเราไปต่อกันที่ทีมต่อไปมันก็จะเป็นของผีแดงยูไนเต็ดนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกันสามคนเนี่ยผมมาเริ่มกันที่คนแรกครับคนแรกก็จะเป็นคนนี้เลยเดวิดแบ็คแฮมนะครับแบ็คแฮมก็มาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบสามนะครับตันที่ เก้าสิบแปด กันเลยทีเดียวเมื่อขับ boost นะครับผมโอ้โหโหดจัดจริงๆครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมสำหรับแบ็คแฮมนะผมก็มาได้หลายแพ็คแล้วนะผมสำหรับ Iconic อันนี้น้องๆหลายคนหรือว่าใครที่เป็นแฟนผีก็คงเปิดกันเอาเยอะไปละนะครับผมได้กันแค่จะครบทุกตัวแล้วนะครับผมสำหรับผีแดงโอเคค่าพลังของแบ็คแฮมนะผมในรูปแบบของ Iconic Moment สีชมพูนะผมก็จะเป็นในเรื่องของการบุกนะผมโดดเด่นมากๆเลยอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ Offensive Awareness การจบสกอร์ Finishing เก้าสิบแปด ครับ Kicking Power เก้าสิบเจ็ด นะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับการเลี้ยงบอลเนี่ยผม ball control นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดอ่า Dribbling แปดสิบเก้านะครับการเข้าปะทะการเข้าสกัดบอลยากจากเขาอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ balance อยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เช่นกันนะครับบอลสั้นบอลยาวโอ้โหอันนี้คือสุดๆนะครับผมเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ที่โหดจัดๆเลยอะนะครับก็เรียกได้ว่า อืมเก้าสิบเก้า ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวลูกตั้งเตะลูกปั่นโค้งคือต้องยกให้แบ็คแฮมเลยนะครับทุกคนและก็ยังมี stamina ที่ไม่เหนื่อยเลยเนี่ยผมเก้าสิบเก้าโอ้โหจะโหดไปไหนเนี่ยก็แบบสุดๆอะนะครับแล้วก็เรื่องของ speed เนี่ยคือ speed ต้นดีมากๆนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ speed ปกติอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ Physical Contact เก้าสิบสี่ ตำแหน่งที่เล่นได้นะผมก็จะเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะผมตำแหน่งตามปกติอยู่ที่ เก้าสิบแปด แต่ว่าโยกย้ายมาเล่น ดี เอ็ม เอฟ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กันเลยทีเดียวโอ้โหจะเล่นตั้งรับเนี่ยคือสุดๆนะครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมแล้วก็เป็นตัวที่คอยเติมเกมนั่นเองนะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อมาเนี่ยผมก็เป็น ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยผมอยู่ที่ เก้าสิบแปด เช่นกันอันนี้ก็เป็นกองกลางธรรมดากลางรุกนะครับผมแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ นะครับกลางรุกโอเค อันนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมก็น่าเปิดมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนผีแดงยูไนเต็ดนั่นเองนะครับโอเค ไปต่อกันที่คนต่อไปครับฝั่งของแฟนผีนะครับผมก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับโค้ชนะครับผมโค้ชก็มาด้วยค่าพลังในผม เก้าสิบสาม แล้วก็ตันที่ เก้าสิบแปด ตัวนี้ก็ตันที่เท่ากันเลยเนี่ยผมสำหรับเดวิดแบ็คแฮมก็เด่นในเรื่องของการบุกนั่นเองเพราะว่าเป็นกองหน้านี่ผมก็จะเป็นในค่าพลัง Offensive Awareness ในผม เก้าสิบแปด Finishing เก้าสิบเจ็ด นะครับอ่ายิงแรงอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับนอกนั้นก็จะประมาณนี้นะครับผมการเลี้ยงบอลก็ไม่ถือว่าคีริวคิเรนะครับก็ค่อนข้างดีเลย สปีดจัดมากในผม เก้าสิบเอ็ด แล้วก็สปีดต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น ซี เอฟ นะครับผมหน้าเป้าอยู่ที่แปด เก้าสิบแปด นะครับผมเรื่องจัมป์เรื่อง heading ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เก้าสิบ ขึ้นทั้งสองค่าเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนสุดท้ายครับฝั่งของผีแดงยูไนเต็ดก็จะเป็นคนนี้เลยนี่ตำนานคนนี้ก็ชื่อว่าเดวยอกนะผมอ่ะยอกก็มาด้วยค่าพลังในผม เก้าสิบสอง แล้วก็ตันที่ เก้าสิบหก นะครับคือเล่นเป็นตำแหน่งเดียวกันเนี่ยผมกับตัวเมื่อกี้ก็โค้กนั่นเองนะครับผมก็ เด่นในเรื่องของอ่า attacking ในของการบุกเหมือนกันเดะเลยนะครับผมก็ เก้าสิบหก นะครับ offensive awareness และก็การจบสกอร์เขาก็อยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นกองหน้าที่เน้นสไตล์บุกนะครับแล้วก็จบสกอร์ดีที่สุดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนี่ยผมการเลี้ยงบอล แปดแปด แปดแปด แล้วก็ แปดเจ็ด นะครับผมเรื่องสปีดอาจจะดีกว่าโค้กนิดนึงเนี่ยผมโอเคอันนี้อยู่ที่ เก้าสิบ แปดสิบเก้า นะครับแล้วก็ แปดสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบสำหรับ stamina นะครับสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ นะผมอยู่ที่ เก้าสิบหกนะผม อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แปดสิบหก เอส เอส แปดสิบแปด ดี เอ็ม เอฟ แปดสิบสี่ โอ้โหเล่นกลางก็ได้เหรอเนี่ยคือมันดีมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมต่อไปผมก็จะเป็นอาร์เซนอลทีมนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนรอคอยเลยนะครับสำหรับวิเอร่านั่นเองก็มาแล้วนี่ผมในแพ็คนี้คือดีจัดๆอะนะครับมาเริ่มกันที่วิเอร่ากันเลยแล้วกันในผมสำหรับอาร์เซนอลวิเอร่าก็มาด้วยค่าพลัง เก้าสิบสาม นะครับตันที่ เก้าสิบแปด เมื่อขับ boost เนี่ยผมก็คือสุดจัดอยู่แล้วแหละนะครับตัวนี้คือไม่มีใครกล้าเถียงนะครับผมอ่ะมาดูกันที่ค่าพลังที่โดดเด่นนะผมก็จะเป็นในเรื่องของ defending เนี่ยผม heading อยู่ที่ เก้าสิบหก jump อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ defensive awareness เก้าสิบหก นะครับ ball winning เก้าสิบสาม นะครับแล้วก็การเข้าปะทะที่รุนแรงที่ เก้าสิบเก้า กันเลยทีเดียวสำหรับวิเอร่าโอ้โห skill นี้เนี่ยมาครบนะผมนึกว่าเป็นกองหลังไปแล้วนะผมสำหรับวิเอร่าคือสุดจัดประหลัดบอกนะผมแล้วก็ยังมีเรื่องของสปีดนะผมที่จัดจ้านในย่านนี้นะผมอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็สปีดต้น แปดสิบแปดนะผม physical contact เก้าสิบเก้า stamina เก้าสิบเก้า ฟอร์มอยู่ที่ แปด กันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหบอลสั้นบอลยาวก็ แปดสิบหก โอ้เรียกได้ว่า ครบทุกค่าพลังเลยนะครับสำหรับวิเอร่าเนี่ยจบสกอร์ก็ดีนะครับผมอะไรวะเนี่ยคือโหดมากนะผมแปดสิบแปด kicking ยิงแรงอีกต่างหากนะผมเก้าสิบเอ็ดแล้วก็การเลี้ยงบอลเก้าสิบเอ็ดโอ้โหสุดยอดครับแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดแล้วก็แปดสิบเก้าสำหรับพาติวิเอร่านั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงผมต้องรอเปิดแน่ๆนะครับสำหรับวิเอร่าลุ้นดูนะครับผมเผื่อได้เนี่ยคือคุ้มค่ามากๆนะครับโอเคไปต่อกันที่คนที่สองครับฝั่งของอาร์เซนอลครับคนที่สองก็จะเป็นรุงตู่นะครับโอ้โหไม่ใช่สิรุงเบิร์กนะครับผมรุงเบิร์กก็มาด้วยค่าพลังในผมเก้าสิบสองแล้วก็ตันที่เก้าสิบเจ็ดนะครับสำหรับลุงเบิร์กโอเคตัวนี้ก็เน้นไปในเรื่องของ attacking นะผม offensive awareness โดดเด่นมากๆเลยนะครับในการบุกอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับการเลี้ยงบอลอยู่ที่เก้าสิบเก้านะผมอ่า dribbling ไปกับบอลได้ดีนะครับผมครองบอลนะผมอยู่ที่เก้าสิบเก้าทั้งสองเลยแล้วก็ในเรื่องของ speed ก็จะเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับลุงเบิร์กเนี่ยผมแล้วก็ speed ต้นอยู่ที่เก้าสิบสามนะครับผม stamina เก้าสิบหกคือโหดจัดรัสเซียไนจีเรียเดนมาร์กเลยนะครับผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะผมเก้าสิบเจ็ด เอ เอ็ม เอฟ เก้าสิบหกเล่นเป็นกลางรับก็ได้นะครับผมไม่ใช่สิกลางรุกนะครับผมแล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผม อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ก็เล่นได้นะครับผมเก้าสิบสอง เอส เอส เก้าสิบสี่กันเลยทีเดียวสำหรับรุงเบิร์กนั่นเองนะครับโอเคเรามาจบกันที่คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายเป็นใครมาดูกันสิมา คนสุดท้ายก็จะเป็นโรชิกี้นี่ผมอ่าโรชิกี้ก็มาด้วยค่าพลังเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสองนะครับตันที่เก้าสิบเจ็ดนะครับสำหรับคนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกองกลางอีกตัวเลยที่น่าเปิดน่าจัดนั่นเองนะครับค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของ dribbling ในผมการเลี้ยงบอลเก้าสิบเก้าในผมมาเก้าสิบห้าแล้วก็เก้าสิบแปดนะครับบอลสั้นอยู่ที่เก้าสิบหกแล้วก็ speed อยู่ที่แปดสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบโอ้โหคือเรียกได้ว่าเร็วจัดๆนะครับแล้วก็สามารถผ่านบอลให้เพื่อนได้อย่างเฉียบคมเฉลียวฉลาดแน่นอนนะครับผม finishing ก็จบสกอร์ได้ด้วยนะครับผมโอ้โหตำแหน่งที่โรชิกี้เล่นได้ผมก็จะเป็นในเรื่องของอ่าปีกนี่ผมอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับผมสามารถเล่นได้นะครับ แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบสาม เอ็ม เอฟ เก้าสิบเจ็ดนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดก็เรียกได้ว่าผมเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วก็ครบเครื่องเรื่องยิงเรื่องจ่ายเลยนะครับสำหรับโรชิกี้นะครับผมโอเคเนาะนี่ครับสำหรับแพ็คของอาร์เซนอลก็จะมีอ่าอยู่ด้วยกันสามคนนะผมคนที่น่าเปิดที่สุดก็จะเป็นวิเอร่านี่ครับผมรองลงมาก็เป็นรุงเบิร์กนะผมแล้วก็โรชิกี้ผมเท่ากันเลยค่าพลังนะครับในส่วนของอ่าผีแดงนะผมก็จะเป็นเดวิดแบ็คแฮมนะผมที่สูงที่สุดแล้วก็โค้กนะครับผมเท่ากันเลยกับเดวิดแบ็คแฮมแล้วก็เดวิยอกนะผมอยู่ที่เก้าสิบหกอันนี้อาจจะต่ำนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าสามทีมเนี่ยเป็นทีมที่หลายคนเล่นนะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับนะครับผมสำหรับพี่ก็คิดว่าน่าจะเปิดอาร์เซนอลนะครับอยากได้วิเอร่ามากๆเลยนะครับโอเคเนาะเอาเป็นว่าพี่ก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับค่าพลังแล้วก็เลเวลของนักเตะ Iconic Moment ที่จะมาในวันพฤหัสนะครับผมก็ เตรียม coin เตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันแน่นะครับผมว่าเราจะได้ไม่ได้ก็ต้องมาลองลุ้นดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดรูปไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิว Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาคาดการณ์นะครับนักเตะที่อาจจะมาเป็น Player of the Week นะครับว่ามีใครกันบ้างเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาน้อง เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันครับ
I'm fine when you go, I'm sad. I like my life with you. Oh.